ที่เราเห็นชุดของมหาวาสิกาวิสาขาเนี่ย สวยไหมจ๊ะ สวยมากมากเลย ถ้าเป็นของจริงจะหนักมาก ต้องมีกำลังเท่ากับ5ช้างสาร ถึงจะ สวมแล้วสบายเหมือนสวมขนนกนั้น เบาๆ แต่เราก็จำลองมานะจ๊ะ จำลองมาทุกส่วนเลย มาให้ผู้มีบุญได้สวมใส่ แต่ผู้ที่จะใส่นี่ได้นี่นะต้องมีความสูง ตัวเลขตรงนี้แล้วก็ จะสง่างามมาก168ขึ้นไป170อันนี้168 169 170เพราะเราเตรียมมาเพื่อการตรงนี้ สวยมากเลย ถ้า150นี่มัน ลากเลย <laughs> มันต้อง168 169 170เพราะนั้นใครสูงขนาดนี้เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี <laughs> ดีเหมือนกันเนาะ แต่ปีนี้รู้สึกจะ ท่านผู้มีบุญนั้นนะ จะชื่อมหาอุบาสิกาศศินา วิมุตตานนท์นะ คุณแม่เด็กชายพอเพียงวิมุตตานนท์ มีกองเชียร์เทพบุตร สุวิทย์วิมุตตานนท์ คอยเชียร์เคียงข้างเลย บอกน้ำหนักต้อง55อ้าว เมื่อวานถาม แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่54 จุดเท่าไหร่จำไม่ได้นะ 54.9 นะ 54.9 บอกต้อง55เพราะ55นี่สำคัญนะ นี่55
หากเธออยากจะหัวเราะพูดว่าฮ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 ่าหากใครอยากจะหัวเราะพูดว่าฮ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 ่า
แค่เพียงห้าคำเท่านี้ง่ายจะตายเธอว่าไหมนึกถึงครั้งใดแล้วเธอก็คงต้อง <laughs>
มือขวาก็มี5 นิ้วนับดู1 2 3 4 5มือซ้ายก็มี5 นิ้วนับดู1 2 3 4 5
เมื่อไรอยากจะหัวเราะก็ให้เธอมองดูนิ้วนะคำเหลือเกินถ้ามองเราคงต้อง <laughs>
หากหัวเราะทุกวันได้อย่างนี้ มันจะดีต่อร่างกาย กล้ามเนื้อจะผ่อนคล และทำให้หายเศร้าใจจะเป็นใครๆก็เข้ามาหัวเราะกันเถอะ
หากเธออยากจะหัวเราะ
พูดว่าฮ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 ่า
หากใครอยากจะหัวเราะ
พูดว่าฮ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 ่า
แค่เพียงห้าคำเท่านี้ง่ายจะตายเธอว่าไหมนึกถึงครั้งใดแล้วเธอก็คงต้องฮ่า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 เมื่อไรอยากจะหัวเราะก็ให้เธอมองดูนิ้วนะคำเหลือเกินถ้ามองแล้วคงต้องฮ่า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 แค่เพียงห้าคำเท่านี้ง่ายจะตายเธอว่าไหมนึกถึงครั้งใดแล้วเธอก็คงต้องฮ่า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 
ตัวสูง168น้ำหนักต้อง55 25นี่นะจ๊ะถึงจะสวมใส่แล้วโอ้ สง่างามเหลือเกิน